ใครมานั่งวะ นั่งที่เมงอยู่ลุงครับผมลุง เอาเลย สะพายย่ามแบบนี้เนี่ยมาเลี้ยงวัวหรือเปล่าเราอะ ลุงมาจากไหนเอ่ย มาเมื่อไหร่ครับ มันมีย่ามตรงนี้อันหนึ่งอะ เอ้าชิบหายแล้ว เฮ้ย ย่าม ลุงใช้คนหรือเปล่า อ้าวชิบหายแล้ว เฮ้ย ลุงไปไหนวะกูไปแล้วเว้ยชิบหายเอ้ย ไม่ใช่แล้วกู สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Knyaw Kon Baekpay นะครับก็หลังจากที่ผมเนี่ยได้ห่างหายนานมากนะครับเนาะก็วันนี้ผมจะมาสำรวจสถานที่แห่งหนึ่งนะครับเนาะ ก็รู้สึกว่า บรรยากาศณป่าแห่งนี้เนี่ยมันเงียบสงบเหลือเกินนะ ก็ผมไม่ได้ ถ่ายคลิปลงคลิปผีเนี่ยนานมากวันนี้ผมจะมาล่าผีท้าผีนะว่าผีเนี่ยมันมีอยู่จริงหรือเปล่านะครับทุกคนครับเนาะก็โอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลาพี่ๆเพื่อนครับเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปสำรวจกันเลยนะครับเนาะไป นี่นะครับทุกคนครับก็เป็นสถานที่ แห่งหนึ่งที่ผมต้องบอกได้เลยนะว่าผมเนี่ยเคยมานอน แล้วก็เคยมาสำรวจนะครับนะผมมานอนเนี่ยจากช่องคนแบกเป้นะครับมานอนกับพี่หนุ่มเนาะแล้วก็ผมเคยมาสำรวจเจอลุงแก่ๆคนหนึ่งนะครับซึ่งแกมาจากไหนก็ไม่รู้นะ แกมายืนอยู่ตรงนี้ หลังจากที่ผมเจอครั้งนั้นหลังจากนั้นก็ไม่เห็นแกอีกเลยตั้งแต่วันนี้แล้วก็เป็นต้นไปเลยนะไม่รู้ว่าเป็นตาชายหรือเปล่านะเพราะว่าตรงนี้เนี่ย มีนามว่า กระต๊อบตาชายนะครับเนาะตาชายเนี่ยเป็นคนเลี้ยง แพะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงสัตว์ป่านะเอ้ยไม่ใช่สัตว์ป่าดิสัตว์บ้านนี่แหละนะ เนาะ อ๋อแกมาเลี้ยงแกหลังจากที่แกได้เสียชีวิตลงเนี่ยก็คือแบบว่า แทบจะไม่ค่อยมีคนผ่านไปผ่านมาในช่วงเวลาดึกๆดื่นๆเลยนะครับนะโดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะผ่านในช่วงเวลา กลางวันกันนะครับเนาะอันนี้ก็เป็น เที่ยงไร่เที่ยงนาของแกละมั้งเนาะอันนี้ก็เป็นสายน้ำลำธารที่แห้งแล้งนะครับทุกคนครับเนาะ ทุกคนเห็นไหม มีอะไรอะคือของวัวด้วยนะไม่พูดดีกว่าบางคนจะเป็นช่วงเวลาที่กินข้าวเนาะ ก็เป็นไอ้นี่เป็นลำธาร นะเป็นเส้นทางน้ำที่แห้งแล้งแล้วนะครับทุกคนครับดูทรงแล้วก็รู้นะครับเนาะ นี่เนาะก็บรรยากาศเนี่ย ถามว่า วังเวงน่ากลัวไหมก็วังเวงน่ากลัวในระดับหนึ่งนะเพราะว่าผมมาคนเดียวนะตอนนี้ขนลุกสู้เลยนะ โอ้โหคือมัน หญ้ามันขึ้นเร็วมากเลยนะทุกคนนะ โหแล้วผมจะเดินได้ไหมเนี่ยผมกลัวอย่างเดียวคืองูเนี่ยมันไม่กลัวตาชายแล้วล่ะตาชายน่าจะไปพูดไปเกิดแล้วล่ะนะ นี่สภาพ นะนักกระต๊อบข้างๆของแกนะ โดยส่วนใหญ่แล้ว ไม่ค่อยจะมีใครมาหรอกนอกจากว่าความบ้าของผมเองที่ จะกล้าแล้วก็มาสำรวจ มาท้านะครับตาชายอยู่หรือเปล่าครับผม นะก็ผมไม่กลัวนะครับนะ อาจจะเป็นแกที่ได้ไปผุดไปเกิดแล้วก็คงจะไม่มีแกอีกแล้วตั้งแต่วินาทีที่ผมเจอ ลุงตาแก่คนหนึ่งนะ หลังจากนั้นก็ไม่เห็นมาอีกเลยไม่เห็นอีกเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นตาชายหรือว่าไม่เป็นตาชายผมก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะ ได้ยินแค่ประวัติย่อๆของแกนะว่าเป็นกระต๊อบของแกที่แกได้มาพักผ่อนหย่อนใจในท้ายหมู่บ้านนะ แกมาพักผ่อนหย่อนใจในท้ายหมู่บ้านเวลาที่แกมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงสัตว์นะครับคนขับเนาะ นี่บรรยากาศก็จะเต็มไปด้วยความมืดมิดนะครับใต้ร่มไม้เนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลยนะเดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟฉายดูนะครับเนาะดู ทุกคน เงียบไหม เงียบสนิทเลยเนาะ น่ากลัวไหม น่ากลัวไม่พอน่าตื่นเต้นด้วยเลยแหละ โอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมจะเปิดไฟฉายแล้วนะครับ นะ ไม่ใช่เปิดไฟฉายปุ๊บเจอลุงตาแก่คนหนึ่งมายืนอยู่ตรงนี้ละจ้าเออาพอคุณแม่เจ้าเอ้ยผมหนีแล้วก่อนแล้วนะ ไม่สัมภาษณ์ไม่อะไรแล้วนะ ดู โหต้นไม้นี่ก็คือใหญ่อยู่นะสูงใหญ่แล้วก็สูงนะครับทุกคนดู ไอ้สูงมากเลยหายากมากนะปัจจุบันเดี๋ยวนี้ต้นไม้ถ้าสูงขนาดนี้เนี่ยในเมืองนั่นแทบจะไม่เห็นแล้วนะถ้าต้นไม้ใหญ่แล้วก็สูงขนาดนี้เนาะ ถ้าอยู่ในเมืองเนี่ยเขาตัดไปแล้วเพราะว่ามันรก นะ มันรกเขา เอาแค่ต้นไม้พอประมาณนะ ถ้าใหญ่ขนาดนี้กลัวว่าเวลาที่กิ่งไม้แห้งเนี่ยมันจะตกลงมา คนขับรถผ่านไปผ่านมานะโดยเฉพาะในเมืองนะแต่บ้านนอกนี่ ยังพอเห็นอยู่บ้างแต่ก็ไม่ค่อยแล้วนะครับทุกคนครับนะ โอเคทุกคนก็คงจะไม่มีอะไรนะถ้าตาชัยมาก็มาถ้าตาชัยไม่มาก็ คงจะเดินทางกลับบ้านแล้วแหละนะครับเนาะ นะอ๋อ ผมมีเคล็ดลับแต่ผมจะขอตาชัยก่อน มีคนบอกว่าเราขอได้เวลาที่เราจะอยากเห็นอะไรสักอย่าง แรงเข้าปาก นะก็จากผมนะครับเดชนะครับขออัญเชิญดวงวิญญาณของตาชายที่ ยังอยู่สถิตณ สถานที่แห่งนี้นะครับไม่ว่า ตาชายจะอยู่ในสภาพไหนขอให้ออกมาพบออกมาเจอให้ FC แล้วก็ผมได้พบได้เจอด้วยนะครับนะผม ไม่ได้เอาธูปมาแต่ขอคำมาไม่ได้มาลบหลู่แต่แค่อยากจะสัมผัส ให้รู้ว่าตาชายยัง อยู่หรือเปล่าไปพูดไปกดหรือยังนะครับเนาะ สาธุนะครับผม ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับยามเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอย่าทำตามผมนะเพราะถ้าทำตามเนี่ย อาจจะเจอจริงก็ได้นะแต่ผมไม่รู้ว่าผมไม่แน่ใจหรอกนะว่าจะเจอจริงหรือเปล่า ผมก็ขออย่างนี้แหละขอคำมาก่อนแล้วก็ขออัญเชิญนะโอเคทุกคน เดินสำรวจต่อ เมื่อกี้มีแรงเข้าปากนะครับทุกคน โอ้ยโอ้โหอะไรวะกด เฮ้ย อะไรวะไฟฉาย เอ้ย โอ้โหกดโดน โอเค ตาชุดตาชายก็คงจะไม่มีแล้วล่ะนะ ดูต้นไม้นะไม่เจอก็ได้จะเดินทางกลับบ้านแล้วแหละนะครับพี่ๆเพื่อนครับ นะ เฮ้ย พี่มานั่งวะ เอาชิบหายแล้วกู ทุกคนเห็นไหม นั่งที่เมงอยู่เออลุงครับผมลุง อะไร ใครวะ เฮ้ยมันมาได้ไงวะ มาตอนไหนวะลุงครับ ลุงครับ ผมไม่เล่นนะ ลุงมาจากไหนเอ่ย ลุง สะพายย่ามแบบนี้เนี่ยมาเลี้ยงวัวหรือเปล่าเราอะ ลุงครับ โหนั่งแบบนั่งนิ่งเลยนะทุกคน ลุงครับ <coughs> จริงจังละ ลุงชื่ออะไรครับผม ลุง ใช่ตาชัยป่าวะเนี่ยทุกคน ใช่ตาชัยไหมเนี่ย นั่งแบบ นิ่งเลยนะทุกคนนะ ลุงครับ ใช่ตาชัยหรือเปล่าครับลุง สวัสดีครับตาชัย ตาครับคุณตาครับ หายแล้วผมไม่น่าอัญเชิญเลย ถ้าใช่ที่ผมคิดนะ เอ้ยเรียบร้อย ถ้าใช่ที่ผมคิดนะเรียบร้อยนะ ลุงครับ แกมาจากไหนวะ ลุง หันหน้ามาหน่อยครับ ลุงครับ นั่งแบบนิ่งเลยนะทุกคน ลุงมาจากไหนเอ่ย มาเมื่อไหร่ครับ ดูเหมือนคนมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลยนะ เวลาคนมันเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยมันจะนั่งท่าแบบนี้นะ แล้วแกมองมาไปฝั่งนู้นด้วยอ่ะ แกไม่มองที่อื่นแล้วเงียบเลยนะทุกคนนะแกเงียบเลยนะ ปกติคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยจะนิ่งแบบนี้เลยนะทุกคน นี่แบบนิ่งเลยอะ เวลาคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยจะมองซ้ายมองขวามองงัวมองควาย ใช่ตาชัยหรือเปล่าวะ ตาชัยครับใช่ตาชัยหรือเปล่าครับที่ผมอัญเชิญมานะครับ ผมไม่คิดไม่ฝันเลยนะว่าผมไม่ได้จุดธูปเนี่ย ลุงจะมาหาผมนะครับ ยามนี่ก็ โอ้ยามของแกนี่ขาดหมดแล้วนะดู เฮ้ย มันมีย่ามตรงนี้อันหนึ่งอ่ะ เอ้าชิบหายแล้ว เฮ้ย ย่าม เอ้า เฮ้ยแกมาจากไหนวะ ชิบหายแล้วกูเอ้ย นี่กูเจอผีหรือไงวะ ใช่ผีเปล่าวะ ยามเนี่ยเมื่อกี้ผมยังเห็นอยู่ตรงนี้นะ ลุงตาชัยตาชัยครับ ลุงครับ แล้วมีทางหนีไหมเนี่ยถ้าเจอมา ลุงผอมมากเลยนะ ลุงครับ ใช่คนหรือเปล่าวะ ลุง ลุงใช่คนหรือเปล่า ลุงเป็นใครอ่ะมาจากไหนอ่ะ ลุงครับ ใช่ตาชายหรือเปล่าครับ หาไม่ตอบโต้ผมด้วยนะทุกคน ไม่ตอบโต้ผมด้วยนะ เดี๋ยวผมจะเดินห่างๆดีกว่า ก็ถ้าหากผมมาลบหลู่หรือไม่ก็มาดูหมิ่นหรือไม่ก็ มาที่แบบไม่ดีไม่ร้ายก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นตาชัยจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินทางกลับบ้านนะครับอย่าตามหลอกหลอนผมเลยนะครับนะ ผมแค่อยากจะให้ FC ได้ดูนะครับแล้วก็ผมเองก็อยากจะเห็นเหมือนกันนะครับว่าลุงตาชัยนั้นหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็ผมขอขมาณที่นี่ด้วยนะครับ ขออภัย โปรดอภัยให้ผมด้วยนะครับ สาธุนะครับ ขอให้ลุงไปสู่สุคตินะผมไม่รบกวนแล้วนะครับ เฮ้ย อ้าวชิบหายแล้ว เฮ้ย ลุงไปไหนวะกูไปแล้วเว้ยชิบหายเอ้ย ไม่ใช่แล้วกู